แพ็คเสร็จแล้วเหรอ เสร็จยังลูก ฮะ
ใช่ค่ะแพ็คเสร็จแล้ว
พร้อมส่งยัง
พร้อมส่งนะครับ
โอเคค่ะ โหนโหนไง โหนยังไง เอาโหนไง เอาโหนยังไงอะ
ก็ต้องหาไม่ได้
ว้าย ไม่ถึงเหรอ ยังไง ยังไง อะ ก็ถึงแล้วนี่
ทำอยากทำให้ดู ห้องเร็วมากเลย เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวฉันจะเปรี้ยวไปเลยหนึ่งสองสาม
เออ อ่ะ สองมือ อืม แล้วไงต่อ จับให้มั่น ยกขาขึ้น จับ อ่ะ อ่ะ จับให้มั่น ยกขาขึ้น <laughs> นี่คือโหนเหรอ
กลัวกลัวมันจะหล่นนะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวต้องให้ป๊าป๊าทำให้ใหม่ใช่ไหม นี่ จับตรงนี้ จับตรงนี้ โซ่โซ่ไปดูมันดิ
เจ้าเจ้า
ไปยัง
ไปแล้ว
ไล่อะไรอ่ะ
นุก
ไปไหนอ่ะ
ไปนู่นแล้ว
อืม
น้ำเหลือง
ลูกลูกโซ่ทาอะไรลูก เอ้า ระวังคว่ำ ทาอะไรคะ ทาอะไรคะ
พันเค้ก
แพนเค้ก แพนเค้กไส้อะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไส้ลูกเกด เป็นไง
แพนเค้กของลูกหมีเลย
เออ เหมือนของเหมือนนิทานเรื่องเรื่องลูกหมีเลยใช่ไหม หอมอร่อยไหม อืม
ก็เห็นอะไรลุงเหลืองด้วยแหละ
อืม โซ่ขยี้ตาเยอะไปแล้วลูก
แม่คะก็เห็นอะไรลุงเหลืองด้วยแหละ
ดอกไม้เปล่า อ่ะ ทานไป ทานไป
หรือว่า จะ
ระวังร่วงค่ะลูก ถือดีๆ อันนี้ชิ้นที่เท่าไหร่เหรอคะ
บอกครับ
อร่อยสุดยอดเลยใช่ไหม สุดยอดทำไง
สุดยอดมาก
อืม อืม อืม
เริ่มหายผัดละ
หืม
เริ่มหายผัด
เอาลมหายพัดแล้ว ร้อนแล้วใช่ไหม
ร้อน
ใช้ส้อมไหมลูก
แล้วก็สิ
ใช้ส้อมสิคะ เออ คว่ำไว้ เออ โอเค
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง ระวังหกเลอะเสื้อ นั่งกินดีๆ นั่งกินดีๆ
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้แม่ถ่ายคลิปทำไม
ก็ถ่ายว่าลูกโซ่กินไม่น่อไง
แต่เขาสามารถตักอะไรได้มั่งอ่ะ
ก็ลองดูสิคะ ช้อนตักน้ำซุปได้ เออ เอาเส้นไหมคะ เส้น ทานเส้นไหมคะ?